ครั้งชนะ 40 แพ้ 10 หัวหน้าคณะและเทรนเนอร์ชอชา ฟอร์มการชก 2 ครั้งล่าสุดนี่แพ้คะแนนให้กุหลาบขาวสจเปียกอุทัยที่เวทีมวยบางนา และไปชนะคะแนนขุนศึกน้อย สิทธิ์แก้วปอพลที่เวทีมวยหาดใหญ่ คู่นี้นี่ปักธงชัย จะเตี้ยกว่าอยู่ 9 เซนติเมตรนะคะ นักชกชาวต่างชาติได้เปรียบ ช่วงชกอยู่นิดหน่อย แต่ว่า จากสถิติการชกและประสบการณ์นี่ต้องให้ปักธงชัยตลิ่งงามมวยไทย เพราะว่านักชกชาวต่างชาติเซฟเนี่ยเพิ่งจะชกแค่ไฟเดียว
Ladies and gentlemen, this we call Wai Kru. Wai Kru is traditional dance designed for pay respect the Thai boxing master, Mr. Khanom Tom. Respect their teacher. Discover the ring surrounding. Warm up their body and clear the mind before the fight. In Thailand, we can have many styles of Wai Kru. It depends on their history, depend on their gym and their teacher. In Thailand, we have the word no Wai Kru, no Muay Thai. ครับนะฮะยินดีต้อนรับโค้ชเปิ้ลนะครับโค้ชเปิ้ลนะพิธีกรผู้บรรยายสาวสวยของเรานะฮะ
ขอบคุณค่ะโค้ชเช
มุมแดงนี่มาจากสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์นะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจคือเขามีเพลงชาติชื่อว่าบิลาดีบิลาดีบิลาดีแปลว่าประเทศของข้าประเทศของข้าประเทศของข้านะครับ ในขณะที่มุมน้ำเงินครับมาจากจังหวัดตรัง
ทาง ฝ่าย น้ำเงินนี่ เป็นเพชรบุญชูตลิ่งงามมวยไทยนะคะถอดมงคลส่วนฝ่ายแดง ฝ่ายแดงจะเป็นขวัญเมืองต่อเฉลิมชัยค่ะเป็น ให้เกียรติถอดมงคลให้เซฟ ดูรูปร่างกล้ามเนื้อแล้ว บอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายของปักธงชัยนะคะโค้ชเช
ครับผม
แม้ว่าเซฟจะต่อยมาแค่ไฟเดียวแต่ว่าดูกล้ามเนื้อ
ใช่ฮะ
ดูจากมวลกล้ามเนื้อ
Round one.
มวลกล้ามเนื้อเยอะเปอร์เซ็นต์ไขมันค่อนข้างน้อยเลยค่ะโค้ชเช
เอาละครับ แล้วปักธงชัยนี่นักมวยจากจังหวัดตรังนะครับจังหวัดตรังเมืองพระยารัศดาชาวประชาใจกว้างหมูย่างเลิศรสถิ่นกำเนิดยางพาราเด่นสง่าดอกสีตรังปะการังใต้ทะเลเสน่หาทรายงามน้ำตกสวยตระการตานะครับผมเอาล่ะมาดูที่บนเวทีกันต่อเลยครับ เข้าไปครับนี่มาถึงก็เปิดเกมก็ใส่เลยฮะทางด้านของเซฟนะครับเซฟจากอียิปต์นะฮะ โอ้ เรียกได้ว่าไม่ให้ทางของปักธงชัยนี่ได้หายอกหายใจเลยนะฮะ เอาละครับ มาธงชัยนี่ส่วนขวาไปครับ ขวาส่งไป เซฟนี่พยายามเข้ามาพยายามชวนทะเลาะนะฮะ มีเตะหลอกล่อไปครับเซฟขวาสูงไป
โอ้
หมัด 1-2 จากเซฟครับ
ปักธงชัยก็ไม่ผลีผลามนะคะ
เรียกได้ว่าสไตล์ของนักมวยชาวต่างชาติคือเขาแทบจะไม่ ดูชั้นดูเชิงแบบนักมวยไทยจากประเทศไทยของเรานะฮะ
ใช่ค่ะโค้ชเช
นี่มาถึงก็ใส่เลยนะครับ เข้าไปหมัด 1-2 ครับ ค่าย บางเทามวยไทย NMA นี่เรียกได้ว่าเป็นค่ายที่ส่งนักมวยมาชกที่เวทีสนามมวยเพชรบัญชามากขึ้นนะช่วงนี้เราจะได้เห็นนักมวยจากค่ายนี้มาเยอะขึ้นครับ เดินเข้าหาครับเซฟ
แม้ว่าปักธงชัยจะออกอาวุธน้อยกว่าแต่ว่าก็แม่นทุกดอกอยู่นะคะโค้ชเช
ใช่ครับ ถีบลำตัวไปครับเซฟ
ปักธงชัยนี่ถ้าไม่มั่นใจดูแกไม่ค่อยออกนะถ้าออกก็ออกแม่นๆ
เรียกได้ว่าเป็นน่าจะเป็นยกแรกครับยกแรกจะเป็นยกที่ จะดูชั้นดูเชิงดูความหนักเบาอาวุธคู่ต่อสู้ไว้ก่อนฮะ แต่จังหวะนี้ที่เขาคู่ต่อสู้เข้ามาก็ต้องโต้คืนไปเหมือนกันนะครับ หมัดขวาลำตัวครับเซฟ เจอสวนไปครับ ต้องโต้กลับไปแล้วนะปักธงชัย ช่วงท้ายยกนะของยกที่หนึ่งครับขวาสูงไปเซฟหมัด 1-2 สวนลำตัวมาปักธงชัย
ก็ เซฟนี่มาจากประเทศอียิปต์ ถ้าเปิ้ลรู้จักประเทศอียิปต์นี่ก็รู้จักมาจากพีระมิดใช่ไหมคะโค้ชเช
ครับผม
มีพีระมิดมีสฟิงซ์แล้วก็ฟาโรห์
แล้วก็ฟาโรห์นะฮะ เอาละครับ
มัมมี่
หมัด1 2 3ครับ4ครับ1 2ครับ เอาละรวมหมัดนะฮะทางด้านของเซฟครับปักธงชัยนี่เดินยิ้มนะบอกยังสบายสบายอยู่นะครับเอาหมดยกพักกันสักครู่หนึ่ง
End of round.
เร็วนะเพราะว่าคู่1คู่2คู่3น็อกทั้งหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เปิดมาก็เจอมวยน็อกไปแล้วนะฮะ ก็ต้องมาดูว่าคู่นี้จะมีนับมีน็อกหรือเปล่าครับนี่ฮะ ระวังฮะออกอาวุธมาก็มีโต้คืนนะครับ เตะสูงไปอาต่อยคือมาไม่โดนทั้งคู่นะฮะ วืดวืดกันอยู่นะครับ ต้องการความแม่นยำครับเตะสูงแล้วตามด้วยหมัดครับ 1-2 ปักธงชัย แม่เหมือนแกจับกระจับบ่อยๆนี้กระจับหลวมหรือเปล่าครับปักธงชัย สายสูงไปครับเซฟ หมัดซ้ายเซฟ สายหน้าครับหมัดซ้ายหน้าเซฟ ปักธงชัยว่าไงฮะสายตามด้วยขวาปักธงชัยเจาะขาเข้ามาครับ ปักธงเซฟมัดลำตัว ลำตัวไปครับเซฟ หมัดซ้ายหน้าครับเซฟสายขวาซ้ายครับเซฟ ศอกไปครับเซฟปักธงชัยพยายามโต้คืนฮะพยายามจะเถียงคืนฮะปักธงชัย
โค้ชเชครับปักธงชัยได้เลือดแล้วค่ะ
เอาละฮะตรงไหนครับโค้ชเปิ้ลครับผมมองไม่เห็นนะตอนนี้
หน้าผากด้านซ้ายค่ะโค้ชเช
เอาละหน้าผากด้านซ้ายของเซฟมีรอยแตกแล้วนะครับ เอาเซฟหรือปักธงชัยฮะ
ปักธงชัยค่ะ
ปักธงชัยครับขอไปครับหน้าผากของปักธงชัยครับเอาเลือดมาอารมณ์เดินนะ เลือดมาก็มีออกแรงออกอาวุธออกอารมณ์นะทางด้านของปักธงชัย
ต้องดูว่าปักธงชัยจะบ้าเลือดบ้าดีเดือดขึ้นหรือเปล่า
เดินเข้าหาครับ ประชิดเข้ามาประชิดเข้ามานิดชิดมาหน่อยลำตัวไปครับปักธงชัย สายหน้าลำตัว ถีบขวาไปครับเซฟนี่เตะสลับขาปักธงชัยเอาแล้ว พอได้เลือดก็มีอารมณ์ เซฟนี่พยายามหาเป้าหามุมในการออกนะ ลำตัวมาครับปักธงชัย สายลำตัวครับปักธงชัย เซฟว่ายังไงเซฟยังไม่ผลีผลามนะครับหมัดซ้ายขวาครับเซฟครับ ลำตัวครับเจอขวาสวนมาครับ แข้งแรกมาครับปักธงชัยหนีไว้ปักธงชัยเตะลำตัวเข้าไป แบบนี้ฮะ แหม่ เรียกได้ว่าเลื่อนไม่ออกไม่มีแรงเดินนะฮะตอนนี้ ต้องได้เลื่อนนะถึงจะมีแรงเดินนะครับ ถีบขวาไปครับเซฟ ปักธงชัยพยายามจะร่นระยะเข้ามา เซฟพยายามจะเจาะขาปักธงชัย มาซ้ายขวาครับเซฟ เตะลำตัวครับเซฟ สายลำตัว เดินเข้าหาครับเซฟ สายหน้ามาครับปักธงชัย สายหน้าอีกทีครับปักธงชัย แหมกระจับจะลวมๆหรือเปล่าครับปักธงชัย เอามายกพักกัน ยกที่3ครับ ของคู่ที่4แดงเซฟจากอียิปต์ น้ำเงินปักธงชัย จากประเทศไทยครับนักมวยจากจังหวัดตรัง หมัด 1-2 ครับเซฟ พยายามเดินเข้าหาครับ กระชับเข้ามาครับ กระชับมานิดชิดมาหน่อย ไม่งั้นไม่ได้ออกอาวุธนะฮะ จังหวะนี้ครับแม่ยึกยักยังไม่ออกดี จังหวะไม่ได้เข้าไปพยายามจะตัดยังไม่ดีนะฮะ ซ้ายครับซ้ายอีกทีครับ ปักธงชัยครับหมัด1 2 3 4 5ครับจากเซฟมาเป็นชุดครับเซฟ รัดแบบนี้กรรมการต้องแยกออกมาครับ รัดสติดเลยนะครับแบบนี้ เอาละครับเดินเข้าหาครับ เดินเข้ามาครับขวาครับ เซฟครับ เตะเจาะยางครับเซฟ ปักธงชัยพยายามจะเข้าแม่แต่ เหมือนเข้าไม่ถนัดฮะไม่รู้ว่าด้วยความที่ช่วงที่ยาวกว่ากันนี่มีผลหรือเปล่าครับแบบนี้ เขา
แล้วสเต็ปเท้าของเซฟนี่ค่อนข้างไวอยู่นะคะโค้ชเช
เอาละเมื่อวงนอกไม่ถนัดมาวงในกันดีกว่าครับปักธงชัยบอกแล้วเกี่ยวลงไปแบบนี้ครับโอ้โห เอาละเหมือนวงในนี่ปักธงชัยจะได้เปรียบนะฮะ ก็ต้องดูว่านี่ทางปักธงชัยนี่จะเดินเกมแบบไหนนะครับ สายลำตัวแบบไม่ถึงครับปลายนวมนิดนึง เจอสายขึ้นมาครับจากเซฟ แม่ยังจังหวะยังไม่ได้ยังไม่เต็มที่นะฮะ เหมือนเซฟนี่จะรู้ว่าถ้าเข้าวงในนี้ก็จะเสียเปรียบนะครับ ปักธงชัยก็พยายามเข้าไปแต่โดนเซฟใช้ช่วงนี่ สกัดออกมานี่ฮะกระโดดทีบครับเซฟ หมัดซ้ายลำตัวครับปักธงชัยเตะลำตัวขึ้นมาลำตัวขึ้นมาแต่ปลายเท้าไปหน่อยฮะ แข่งลำตัวครับปักธงชัย เซฟเดินเข้าหาเซฟหมัด 1-2 คล่อมไปนิดนึง ปักธงชัยเข้าไปครับนี่ครับวงในครับ แม่กรรมการจับแยกออกมาครับ เอา
เอ้าเซฟฟันยางหลุดค่ะ
เซฟคายฟันยางครับท่านผู้ชมครับ เซฟคายฟันยางแล้วนะฮะเอาแล้ว เอาแล้ว
วงในมีผลหรือเปล่าคะโค้ชเช
นั่นนะสิครับโค้ชเปิ้ลครับ เตะสายสูงไม่ถึงนะเซฟ เข้าไปเตะลำตัวครับปักธงชัย หมัดขวาลำตัวครับเจอสายคืนมาครับสายคืนมาจากปักธงชัย หมัดเจอแข้งคืน แข้งมาเอาไม่โดน
ปักธงชัยบอกว่าหมัดหนักดีนัก ลดแรงหมัดซะหน่อย
นะเรียกได้ว่าเล่นลำตัวด้วยนะ หมัดซ้ายขวาซ้ายซ้ายอีกทีครับเซฟแล้วเข่าครับเข่าครับเซฟเอาหมดยกพักกันสักครู่หนึ่ง
End of round.
สายลำตัว ทางด้านของปักธงชัย สายลำตัวครับสายหน้าลำตัวสายหน้าอีกทีครับ ขวาลูกนี้ของเซฟไม่โดนเตะขวาเจาะยางไป นี่ฮะเข้าไปชกไม่โดนโดนลำตัวคืนมาจากปักธงชัย สายลำตัวครับปักธงชัย สายลำตัวขึ้นมาจากเซฟ เตะเจาะยางครับเซฟ ปักธงชัยพยายามจะชิดเข้าไปครับ ตอนนี้เซฟเป็นฝ่ายถอยนะเอาบาทาลูกพักจากเซฟนะครับ
โอ้ แม่เซฟจัดบาทาลูกพักเลย
โอ้ยเจอเถนกวาดลานดอกนี้ลงไปนี่ปักธงชัยล้มไปเลยนะฮะ
ลุกขึ้นมายิ้มเขินนิดๆนะโค้ชเช
เอาละ สร้างจังหวะกันใหม่ครับเอาลำตัวไปครับ
เอาเซฟคลายฟันยางแล้วค่ะโค้ชเช
เอาเป็นการคลายฟันยางครั้งที่2นะครับ
หรืออาจจะหลุด ฟันยางอาจจะไม่แน่นไม่เข้าปากหรือเปล่าคะโค้ชเช
อยู่ที่ระบบหายใจนะครับถ้าเกิดว่าหายใจทางปากมากเกินไปนี่โอกาสที่จะฟันยางหลุดออกมานี่ก็มีเหมือนกันนะฮะ
เมื่อกี้
อ้าวเมื่อสักครู่นี้ ขอไม่บรรยายแล้วกันนะฮะเมื่อสักครู่นะฮะ แล้วก็เรียกเสียงเฮฮาไปครับอ้าว เดินเข้ามาครับ เตะซ้ายลำตัวครับเซฟ มาซ้ายครับเซฟซ้ายหน้ามาซ้ายขวาครับเซฟปักธงชัยเข้ามาครับสายลำตัวซ้ายลำตัวเกี่ยวไว้แล้วจะกวาดลานไม่ลงมาซ้ายครับ นี่ฮะ ก็ดูระบบหายใจตอนนี้นะครับเหมือนทางด้านของ ทางเซฟนี่จะหายใจทางปากเยอะขึ้นนะฮะ แม้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วเข้ามาให้ดูนะครับ สายลำตัวขึ้นมาครับปักธงชัย เซฟทีบไว้ครับ หมัดครับ เจอขวาคืนครับ เตะเจาะยางครับขวาซ้ายคืนครับ สายลำตัวครับคอมไปหน่อยครับเซฟเข่าครับปักธงชัยแล้วพลิกมาแล้วพลิกลงไปแบบนี้ครับโอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้นี่ส่วนสูงก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะฮะ ปักธงชัยลุยเดินหน้าครับ
เหมือนเซฟแกจะล้าลาไปบ้างแล้วนะโค้ชเชเป็นปักธงชัยตลิ่งงามมวยไทยที่เดินมากกว่าซะแล้วนะคะตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้นี่เซฟนี่เปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยแล้วนะครับ เซฟเปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยนะพี่เลี้ยงบอกปักธงชัยนี่ลุยได้เลยนะฮะเดินหน้าลุยครับหมัดลำตัวครับแล้วเข่าครับปักธงชัย
แต่ปักธงชัยก็ยังประมาท อาวุธของเซฟไม่ได้นะคะ
เอาละครับ ปักธงชัยเดินเข้าหาครับ ปักธงชัยเดินเข้าหาครับเซฟถอยครับตอนนี้เซฟเกถอยปักธงชัยสายลำตัว ทีมาเกี่ยวไว้มัดลำตัวปักธงชัยสายลำตัวปักธงชัยเอาหมดยกพักสักครู่หนึ่ง
End of round 4.
ตอนนี้นี่ก็อยู่ที่ว่า ใครจะ พลาดก่อนกันนะฮะ จังหวะใครจังหวะมันนะครับ เซฟเดินเข้าหาครับ กระชับพื้นที่เข้ามาครับเซฟครับ ปักธงชัยปักธงชัย ละสายลำตัวครับเซฟมัดแต่แบบปลายนมไปนิดนึงไม่ถึงฮะ แหม่ ปักธงชัยนี่แบบสีหน้าหยอกเย้าคู่ต่อสู้มาแล้วนะฮะ เดินเข้าหาครับ หมัดแหม่ไม่โดนครับเจอเข่าไปแบบนี้ครับ แหม่สายตายังดีอยู่ครับปักธงชัย หมัดไปเจอซองมา แหมมียักคิ้วให้คู่ต่อสู้นะปักธงชัยบอกแค่นี้สบายๆครับ ขวาสูงมาครับเซฟ ปักธงชัยจะเข้าไปไม่เข้านะแหมมีแบบยึกยักลีลาท่าทางยั่วยวนคู่ต่อสู้นะครับโค้ชเปิ้ลครับ
แม่เหมือนแกจะมั่นใจแล้วโอ
อ้าว
้ แต่โดนรุ่นน้องสอนเหลี่ยมอีกแล้วค่ะโค้ชเช
อ่ะแบบนี้จะมีผลหรือเปล่าครับ โดนกวาดลงไปแบบนี้นะครับ เจาะยางครับเตะลำตัวคืนมาครับปักธงชัย เซฟกระชับพื้นที่เข้ามาครับ แม่ต้องมาดูว่ากรรมการจะเห็นเป็นยังไงนะฮะ ในคู่นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น เพจมวยเด็ด789สนามมวยเพชรบัญชาสนามมวย อันดับหนึ่งของภาคใต้ครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนแอร์กรีติดแอร์กรีดีคุ้มเวอร์ไดอินเวอร์เตอร์ทุกตัวมูลนิธิรวมพลคนสมุยครับ บริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดบริษัทจิตเมืองนนท์บ็อกซิ่งจำกัดบริษัทเกียรติเพชรโปรโมชั่นจำกัดเพจมวยสด .com และ Paris Foolish Cabaret ครับ ถ้าท่านเที่ยวที่เกาะสมุยฮะกำลังมองหาโชว์คาบาเร่ที่ดีๆนะครับแนะนำเลยครับที่ Paris Foolish Cabaret
บนเวทีโชว์เต้นสเต็ปเท้ากันนิดนึงค่ะเมื่อกี้
เรียกได้ว่าเป็นสัญญาณบอกคู่ต่อสู้ว่ายังสบายๆฮะ แต่เซฟนี่สบายจริงหรือเปล่าเพราะว่า ขายฟันยางไป2ครั้งนะเซฟ อย่างที่บอกครับอันนี้ต้องมาเดาใจกรรมการครับท่านผู้ชมครับว่ากรรมการจะเห็นเป็นยังไงนะฮะ เซฟเข้ามาครับสายลำตัวครับกินโหนไว้เลยครับเซฟ แล้วรัดไว้แบบนี้เข้าไปครับปักธงชัยแล้วทุ่มลงไปครับโอ้ยเอาหมดยกครับ
End of final round.
And the winner is Blue Corner ปักธงชัยตลิ่งงามมวยไทย ก็เป็นทางด้านของปักธงชัยตลิ่ง